สวัสดีผู้ปกครองและก็นักเรียนนะครับสำหรับวันนี้มาพบกับครูหนุ่ยในทักษะจำเป็นสำหรับผู้เรียนนะครับ ซึ่งวันนี้ครูหนุ่ยจะนำเสนอในเรื่อง การป้องกันอันตรายจากการใช้ของใช้ในชีวิตประจำวัน วันนี้คุณครูก็จะสอนในเรื่องของการดื่มน้ำจากแก้ว การป้องกันอันตรายจากการใช้แก้วในการดื่มน้ำนั่นเองนะครับ ครับก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องการใช้แก้วอย่างถูกวิธี เรามา กายบริหารกันก่อนนะครับ ด้วยเพลงดื่มนมนะครับพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วเริ่มนะครับ ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรงอีกรอบหนึ่งนะครับ ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง ซึ่งวันนี้นะครับในเรื่องของการ สอน ในเรื่องของการใช้แก้วนะครับ การป้องกันอันตรายจากการใช้ของใช้ในชีวิตประจำวัน เรื่องการดื่มน้ำจากแก้วนั่นเองนะครับ ก็คือผู้ปกครองอยู่ที่บ้านก็จะสอนให้นักเรียนได้เรียนรู้วิธีการใช้แก้วอย่างถูกวิธีนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายไม่ว่าจะเป็นแก้วบาดแก้วหลุดมือนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งบางครั้งเวลาใช้แก้วผู้ปกครองก็อาจจะไม่ได้ดูแลนักเรียนนะครับ ไม่มีเวลาในการดูแลนักเรียน หรือเป็นช่วงที่ผู้ปกครอง ไม่ได้อยู่กับนักเรียนแล้วนักเรียนไปใช้แก้ว ถ้านักเรียน ไม่มีทักษะหรือไม่มีความรู้ในการใช้แก้วอย่างถูกวิธี ก็จะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับ อ้าว เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ทำไมต้องมาเริ่มกันเลยวะ โอเคครับนักเรียนครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการใช้แก้วกันนะครับ อะไรครับเนี่ยเรียกว่าอะไร แก้ว ตัวนี้ น้ำ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการใช้แก้วนะครับ นักเรียนลองหยิบแก้วเหมือนจับแก้วเหมือนกับคุณครูครับจับแบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นมา แล้วก็เอานิ้วมาใส่ตรงนี้ เนี่ยครับ วิธีการจับแก้วแบบนี้นะครับจะทำให้เกิดความปลอดภัย นิ้วก้อยจะเป็นตัวล็อกอยู่ข้างล่างนะครับป้องกันไม่ให้แก้วหลุดลงไปข้างล่างนั่นเองส่วนนิ้วกลางนิ้วชี้แล้วก็นิ้วนางจะเป็นตัวล็อกอีกด้านหนึ่งของแก้วไว้แล้วก็นิ้วโป้งจะล็อกอีกด้านหนึ่งถ้าเป็นอย่างนี้แก้วก็จะไม่หลุดมือนั่นเองนะครับ ลองจับดูไปพร้อมกันนะครับแก้วของนักเรียนกับแก้วของคุณครูอ้าวจับถูกไหมครับ โอเคจับถูกต้องปรบมือให้ตัวเองลำดับต่อไปจะเป็นการจับแล้วก็ยกนะครับ จับ แล้วก็ยกขึ้นมา นิ้วก้อยอยู่ตรงไหนครับนิ้วก้อยอยู่ตรงไหนนิ้วก้อยไปอยู่ข้างล่างแก้วนะครับจับยก ทำพร้อมกันครับ1 2 3จับ ยก นิ้วก้อยอยู่ตรงนี้นะครับ ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะครับนิ้วไปอยู่อย่างนี้ไม่ถูกนิ้วไปอยู่รวมกันอย่างนี้ก็ยังไม่ถูกนะครับนิ้วก้อยต้องอยู่ ใต้ก้นแก้วนะครับแบบนี้ แล้วก็แบบนี้จับให้แน่นนะครับเอาใหม่พร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง จับ ยกนิ้วอยู่ไหนครับนิ้วอยู่ไหนนิ้วโป้ง นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางแล้วก็นิ้วก้อยอยู่ข้างล่างถูกต้องไหมครับ พร้อมกันนะครับต่อไปจับยกแล้วก็ยกเข้าปากนะครับ1 2 3จับ ยก แล้วก็ยกแก้วเข้าปากแบบนี้ ทำถูกไหมครับนักเรียนทำดูครับ จับ ยกแล้วก็ยกแก้วเข้าปาก การจับอย่างถูกวิธีก็คือนิ้วโป้ง นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางจะเป็นตัวล็อกอยู่ด้านบนแล้วก็นิ้วก้อยจะอยู่ข้างล่างนะครับ นักเรียนลองทำดูครับ จับ ยกแล้วก็ยกแก้วเข้าปาก โอเคปรบมือให้ตัวเองครับ ซึ่งการจับแก้วที่ถูกวิธีก็จะเป็นการป้องกันอันตรายที่เกิดจากการใช้ของใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับต่อไปลองมา ใช้แก้วกรณีที่มีน้ำดูนะครับ ถ้ามีน้ำน้ำหนักแก้วก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนักเรียนพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วจับแก้วครับจับแก้วจับแก้วพร้อมกันกับคุณครูนะครับต่อไปยกครับยกขึ้นมาเลยนิ้วอยู่ที่ไหนตอนนี้น้ำหนักแก้ว เริ่มมีน้ำแล้วก็เริ่มหนักมากขึ้นแล้วนะครับไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยแล้วก็นิ้วโป้งนะครับ ยกแล้วก็ยกแก้วเข้าปากดื่มน้ำครับ และก็วางลงเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิธีการ ใช้ของใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องของการดื่มน้ำจากแก้ว อย่างถูกวิธีและก็เป็นการป้องกันอันตรายไม่ให้เกิดกับผู้เรียนนั่นเองครับผมสำหรับคลิปนี้สอนในเรื่องของการป้องกันอันตรายจากของใช้ในชีวิตประจำวัน พบกันใหม่ในคลิปหน้าในเรื่องของการ ป้องกันอันตราย จากการใช้ของใช้ในชีวิตประจำวันในเรื่องของของใช้ประเภทอื่นๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Audio Jungle.